อิ่มแล้วเนาะ
สบายดีป้าลุง
ไปดิไปลุงก่อน
สบาย
สบายดีป้าลุง เอาไหม เอาไหม ไปอยู่ในรถคือเห็ดเนี่ย
มันมีทาง
เบิ้งนี่มันเห็นหัวยุ่มๆจะพูดมา
อย่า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 เล่นอย่าเล่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องโอ้ย
สบายดีปะลุงสบายดีก่อนนะเนาะ
ปวดหัวเถอะวะ
สบายดีพี่น้อง
ไม่เกณฑ์กูขึ้นอีกแล้ว
หมดแดงไฟอย่าอย่าโทรศัพท์พี่
โทรศัพท์เลยลูก
โลเท่าใดกับข้าวปุ้นนี่ มันต้องอีบูนะ กินหอกข้าวปุ้นโพดโพ
15
โอ้ย
อยู่ตลาดลูก15
อันหยังเกาะมาอีกหน่อยนะ
หมูเด้ง
เออบักหมูเด้งนะเป็นตาสงสารมันด่างออกมันจะเสียอะไร
หมอหมู
เมียบอก
เอาไปไปไปมึงนี่จังยังมันเหม็นเด้
ไปหาหมอ
เอ๊ะ
ก็ซักยา
หมอมาค่ะ
โอ้ไปอ้าวตักแซ่บค่ะ นัวค่ะ
โอ้ยหน่อยเอ้ย
อืม
อย่าจับ มันแสบใกล้อยู่ ไปไป มาล้างมือเดี๋ยวนี้
อีเอ้ยเฮ็ดหยังเนาะ นี่เอามาวางไป
ร้อยกินบะต้มบะขอนี่ร้อย
ปวดหัว ไม่เกณฑ์ขึ้น
ที่มา
มานี่ ลงนี่
ในบอกข้าวโพดก็มีแบบ
มึงเอาลงก่อน เอาลงก่อนเอานั่นนะเอาลงไปเลยมาสองถ้วย โอเค แล้วก็กระโตกมาค่ะ
ใส่เป็นนวดหรือเปล่า
ต้มนี้
อืม
อ้าวไม่ใส่ไม่ได้ใส่
มันต้องใส่ดอก ไม่ใส่มะกอกมึงใส่ไปแล้ว
สวัสดี ใส่แต่มะนาวค่ะ ออกบ่ได้ออกจากตู้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ก็ได้รับข่าวดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เรากินข้าวแล้วเนาะ
ได้รับข่าวดีอีกแล้ว ได้รับเงินฝาก โอทานเนาะ ได้รับเงินฝากพี่น้อง โน้มึงสิตั้งบ่หรือว่ามึงสิมาเบิ่งกล้องให้กู
สบายดีพี่น้องเออมันตั้งแล้ว
เงินต่าง ตอนนี้กำลัง
มันเปิดเยอะๆก่อนอื่นขอขอบคุณนะพี่สาวคนสวยละลายเด้อเนาะที่เลี้ยงน้องๆคือเก่า
อ่า
ขอให้งวดหน้า เจอสามตัวตรงๆเด้อพี่ ขอให้สวยๆรวยๆเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะ ปีกเป็ด ลิ้นหมูตีนไก่
อ่ะแจ้งๆกันเด้อเนาะ
ขอไปไหว
มันผ่าน
นี่ กันแห้งก็ยันเป็นไม้
นี่ไง
มันอยู่สูง
เอาผักลม
ลม
มานั่งอยู่ก่อน
2 ล้านเท่าไหร่เกาะ 2,109,000 กีบ
นอนอยู่ก่อนลูกหลานนอนอยู่ก่อน เดี๋ยวค่อยเกลือน้ำต้มเนาะกินกับน้ำต้มน้ำนี่
เงินฝากจากเอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่นทางเมืองนอก
อยากได้เลยนะ
เจ้าภาพข้าวปุ้น200 กิโลมื้องานบุญ กูสิเว้าหยังก็บ่ได้เว้า วุ่นวายมากเลย
โอ้ยตู้ประตูมาเด้อสิลงทับ
โอ้ย
ทำ
เจ้ามันอยากเห็ดหยังนะ
อยากแสดง เออไอ้ลุง
โอ้ย
ขอบใจเด้อ
เราไม่อยากได้เงินมาดิ ไม่อยากได้เงิน
โยยโยยโยย
เดี๋ยวเว้นนี่ได้เพิ่น
โยย
เลย
ลุงสิใส่ดอก โดย
อยากได้เงินแน่นะ
โดย
เห็ดดี
ป้าเขาห้องป้า
โดย ไม่ต้องมาทำดีกับกู
ไม่อยากได้เงิน
พี่เอาตัวนี้นะ
เอื้อยเพิ่นซื้อข้าวโพดมื้อนั้นพี่น้องเพิ่นปิดอัน ปิดการขายให้มื้อนั้น
พี่บอพี่
มื้อใดวะ โอ้มื้อที่สิพาเจอำมาลาขึ้นสวรรค์น่ะเด้ มื้อที่สิพาเจไปอันเอ็กซเรย์เบิ่งสมองเอ้ยไปสแกนเบิ่งสมองนะ มื้อนี้ส่งข้อความถามนางร้อยว่า เป็นแนวใด มื้อนี้นอนอยู่เบิดมื้อว่าซั่น บอกว่าเมื่อย บอกว่าวินหัว เวียนหัวคือเก่า สาเหตุเวียนหัวนี่เลือดมันยังค้างบ่เนาะ หรือว่าเลือดมันยังออกบ่ ก็บ่ฮู้ ตอนนี้เราก็เจ็บหัวคือกันไมเกรนเราขึ้น คันแดดร้อนๆเราปวดหัวโลดเท่านั้น เป็นเหมือนกัน
เอายังลูก
ก่อนอื่นก็ขอบใจเอื้อยใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ ขอบใจหลายๆที่ซัพพอร์ตบ้านสีเขียวมาตลอด ขอบใจเอื้อยหลายๆ หากลับไปเอาที่จริงเพิ่นฝากมาตั้งแต่มื้อที่พาเจมาลาขึ้นไปอัน สแกนสมองมื้อแรก ก็ฟ้าวไลฟ์สดแล้วฟ้าวแบบขายกระจุยกระจาย ของคำหนึ่งว่า อันนี้คำหนึ่งว่าบ่ดีคำหนึ่งว่าดี บัดเฮาไปเห็นเพราะว่านอนย่างอยู่ นอนย่างอยู่ก็เลยไปคุ้มให้เตรียมตัว
เอาสี่ลัง
ก็บ่ได้คุ้มดอกบอกว่า ต้องไปอัน สวรรค์ต้องไปสวรรค์อย่างเดียวอ่ะ
บ่ค่ะออกมา
อันตามไปเลย
ก็เลยพากันไป
แต่ล่างมาเลย
แล้วฝากมาเมื่อใดวะเราก็ลืมนะ หลายมื้อเลยได้ตั้งแต่มื้อนั่นเนาะ
เอามันคือบ่มีร่าง
ตั้งแต่มื้อขึ้นสวรรค์
เอาละ
มื้อหยังวะ จำบ่ได้นะ
ไปจะปี
ให้จินนำแหน่ ให้ยุ่นจินนำ ทำไม จินด้วย ขอจินด้วย
ร่างหนึ่งมันมี24บ่แม่นบ่
เอาบอกกินเสมออยากกินน้ำแดงกับสิง
ของขายเราก็มีเรื่อยๆบาดนี้ก็ได้
ออก
ก็มีอันบวบเนาะก็เหลือแต่บวบข้าวโพดนี่ต้นนั้นน่ะน่าสิเป็น
ก็เลยบอกว่า จะมาประดำติน
ไหนมันหนี้นะ
ไป
ต้นเดือนนี่บ่หรือจั่งใด หรือว่าปลายเดือนนี้เบิ่งซะก่อน แต่เบิ่งแล้วมันคือมันแก่ไวอยู่ใดข้าวโพดอันไร่ตัวนั้นนะ
อย่างที่นี้นะอย่างที่นี้
แต่บอกเลยว่ามันบ่ค่อยงามปานใดพี่น้องตัวนั้นนะจักสิได้ส่ำใด
ห่างๆซะ
แต่ทุนที่เราลงไปก็ประมาณหมื่นนี่แหละยังบ่ได้รวมค่าน้ำมันที่ไปสูบน้ำใส่ข้าวโพดเดะ คันรวมใส่ค่าน้ำมันก็สิประมาณ11,000
น่ะนะ
11,000หากบ่ฮอด12,000ดอกพี่น้อง ที่ลงทุนไปนะบ่ถึง12,000ดอกเสะ
โอ้ยเนาะมนุษย์
เยี่ยมมาเบิ่งกล้องกูแหน่
30
มึงมาเบิ่งก่อน กูย้านมันบ่แจ้ง
บาโลบ่กิน
แล้วก็เห็ดเนาะเห็ดเราก็ออกทุกมื้อทุกมื้อ
กินเลย
แจ้งอยู่ค่ะ
มาแล้วบ่กินเสมอ
เห็ดน่ะออกทุกมื้อ
อย่าเห็นนะนัดใหญ่นะมานั่งลูกมานั่ง
บางมื้อละ5 โลมื้อก็ละ6 โลบางมื้อก็ได้โลหนึง
อันนี้นะเอื้อยเพิ่นซอยมื้อนั้นน่ะเพิ่นฟ้าวอยากให้เราไปหาเจ๊อำมาลาล่ะมั้ง
โดย
ถ้าแม่นซั้นเราก็สิไล่อยู่หั้นแหละ
ขอบคุณแม่น้อยทางไต้หวันหลายๆ
เออเรื่องของเรื่องเนาะตั้งแต่มื้อแรก
อันคุณแม่
วัน
สลองลูกค่ะ
ที่เท่าใดวะ
สลอง
มื้อแรกได้เก็บบักข้าวโพดออกมาแล้วมากองกันไว้ว่าสิไลฟ์สด
นี่ ข่อยบ่เอาในอันนั้นข่อยบ่เอาตัวนั้น
สาครประแสดมาว่าอั่น
อิหยัง
คือบ่เอาในเตา
รถชนเจ๊อำมาลาก็เก็บเข้ากระสอบคือเก่าแล้วก็ไปบัดนี้ผ่านไปตั้ง
ขอบคุณแม่น้อยทางไต้หวันหลายๆเด้อ
ผ่านไปเท่าใดวะเออมื้อหนึ่งเนาะคืนหนึ่ง
มันคือแบบบับบับบับ
ข้าวโพดเนาะ
ตัวที่สองมีแต่สองคืน มีเวลา
ล่าสุดก็ได้ยินว่าเป็นวิน
ไป รุ่นไปรุ่น
คือว่าแบบ
เมื่อยมาอีกเลย
ไปรุ่น
โดย
ไป
โดย
ไป
ไปใส่อยากซน
โดยอ่ะมามามาต้นเนาะ
เอออยากลุก
ต้นเนาะ
ต้น
โดย เดี๋ยวจิ้นลายน้ำเย็นนะ ด้านนั่นกับย่างอิหยังการระบาดนี่อิหยังเกิดอิหยังขึ้น
กินเอ้ยอีแม่คือด้านลงมาจะบอก
คุณพี่บ่
มาสิไหว
คุณพี่จัดให้
คุณพี่อัน
ทางไต้หวันเพิ่นคือเก่า
ทางไต้หวัน คุณพี่ คุณพี่อย่าลืมเด้อที่คุณพี่มาคอมเมนต์ว่าคุณพี่สิอุดหนุนข้าวโพดนะให้นั่นนะ
<laughs>
เพราะว่าให้ที่อัน
เต้า
พวกอันน้องกำลังปลูกนะคุณพี่อัน ยังบ่ทันขาย
เบา
เนาะบัดเก็บขายคุณพี่อย่าลืมนะจ๊ะ
หลายเด้อ
ฟักละ20 20 20 กลับมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ร้อยมากินข้าวนำลุงก่อนแม่
กำลังสิกินข้าว
ร้อย
เว้าพื้นเจ๊อำมาลามาก็โอ๊ย คิดหนักเดะ สิบ่ได้พานางไป
ไปก็อะไร
หาหมออีกรอบบ่น้อ
ไปเผานะ
ร้อยกินอะไรลูก
ไป เอาไปอยาก
มันก็ต้องเลือดไปหล่อเลี้ยงบ่ทันแล้วมันจะเมื่อย
จานเอามาแล้วนี่มาให้ประเทศอาจารย์นะ
เลือดไปบ่ทั่ว
จาน
เลือดบ่ทันบ่จักเนาะ
เพราะว่า
มันจั่งวิ่งน่ะ
ถ้าคือว่าเราเพราะว่า
ยำลูกยำ
การเมื่อยนี่นะ
โอ้ยขนาดเฮานอนเฮานอน
สโลมนะมันหลายทงอยู่
ขนาดเฮาบ่ได้เป็นหยังนอนยังวิ่งวืบวิ่งวืบ
FC หลายคนว่าเมายา สิใส่ยาเข้าไปคือสิเมาหลายมื้อแท้
อย่าแห้ง
มื้อนี้ มื้อนี้นะคันแม่นเจ๊อันนั้นบ่ไปปลุกเราบ่ได้ตื่นเนี่ยมื้อนี้นะ
แม่
อืม
สมอง
เจซีบ่ปลุกน่ะ
เอฟซีไปปลุก
เจซีไปปลุกเรามากินข้าว
นอนหลายมันก็ผิดปกติได จักมันเป็นจั่งใดเนาะ
แต่แล้วแต่อาการ
เมื่อวานนี่ก็นอนเบิดมื้อเอาว่ะ
แล้วแต่อาการนางมื้อเช้าเช้าว่านเนี่ยตื่นแต่ดึกๆลงมาเฮ็ดกิน
หลังจากมามาก็มาแล้วก็นอน
ให้เขากิน
มื้อเช้านี้ตื่นมาน่ะ
มื้อเช้านี่บ่ได้ตื่นตอนสิเที่ยงได้ตื่น มื้อวานน่ะตื่นแต่เช้า แล้วแต่อาการ
นางก็ยังต่างอยู่บ่แม่นบ่
ลงมานั่งนี่
ต่าง
ต่างเด้เราก็บ่ตื่น
มื้อเช้านี่ต่างแฮงอันนี้มื้อเช้านี่นะ
ยำลูกกิน
โอ้ย
เราบ่ได้ตื่นเลยอะ
บ่ได้ตื่นเลย
คิดอุกคิดอั่งเดะ
กินเขาก็กินดีจนนางกำลัง
อั่น
บ่งาม
<coughs>
อีร้อยไปแสในร้อยไม่ได้แม่สิไปล่างมาลูกนี่
เดี๋ยวเขาจะ
เราก็บอกอยู่ว่าถ้ามีอาการ
ลูกละ
ถ้ายังบ่ดีขึ้นน่ะเตรียมตัวเด้อว่า
ลูกละ
ไปนอนโรงหมออีกได
นี่เอานี่นะไปในเมียนะลูก
แล้วก็ใส่ยมใส่ยาย
ไปนอนเขาใส่หั้นแหล้วเนาะ ให้มัน อันนี้
แล้วแม่พี่ลูก นี่ไป
ฉันน่ะเบื่อว่าซั้น ไปเห็นแล้วบ่อยากอยู่
นั่นจะเอะแล้วไปปิดได้ไหม
โอ๊ย ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เว้า เรื่องเจ็บเรื่องป่วยมาแล้วแบบ ใจบ่ค่อยดี ส่ำนี้ส่ำนี้ ขอบใจเอื้อยใหญ่ใจดีหลายหลายเด้อที่
เอาหลาย
อั่น ช่วยซื้อข้าวโพด100 ดอลลาร์
เบิ่งสิบอกกัน
ก็ได้ 2,109,000 กีบ
บ่ได้ซื้อของเข้าห้างนี่บ่ บ่มีเงินซื้อของเข้าห้างพี่น้องเอ้ย
พอได้ซื้อของเข้าร้าน เงินซื้อของเข้าร้านก็เบิดแล้ว บ่มีแล้ว
โอ้ยอย่ามาข่มนะน้อยน่ะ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 
ไอ้โนไปเอาโคมข่อยมาอยู่บ่นอน
บ่มีแล้วนะ สาเหตุก็คือมันมีอยู่แต่ในบัญชีแต่มันยังถอนบ่ทันได้ เรื่องของเรื่อง
ถ้ายังโอนเข้าบัญชีแล้วโอนถอนบ่ได้
โดยโดย